กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับผมของปู่บังบดนะครับ งวดที่แล้วให้มา30กับ31นะครับ FC ครับผม นะฮะปู่บอกว่ามีคนฝันเห็นปู่ว่าน้ำท่วมรถนะครับผม นะฮะ สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับวันนี้ทางช่องก็ได้นำน้ำนำขนมนำอะไรมา ถวายปู่นะครับผมแล้วก็ มีสายบุญนะครับสายบุญจาก ในอุดรแล้วก็ในแถวกรุงเทพนะครับ FC ครับผมได้ร่วม ถวายเสานะครับที่จะสร้างโรงครัวหรือหอฉันปู่นี่นะครับผม นะอนุโมทนาด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ยังเหลือ หลังคาอะไรประมาณนี้นะครับ FC ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของปู่กันครับ
นมัสการครับปู่ครับผม
ปู่ครับ ครับ
นมัสการค่
ครับ
ครับวันนี้ทางช่องได้นำน้ำแล้วก็
ะ
อ่า
อะไรนะ
ยากันท่ากันยุ่ง
ทากันยุงเยอะนะปู่เนาะ
ครับ ยุ่งเยอะ
ยุ่งหลาย
ต้องเตรียมมาตลอด
อืม
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม
งวดที่แล้วปู่เข้า30เลยเนาะพ่อ
30ครับเพราะว่าเน้นโค้งสุดท้ายหัน30กับ31เท่านั้น
ที่ว่าน้ำท่วมรถใช่ไหมครับ
น้ำ
30 กับ
ปู่
ท่วมรถ
31
น้อมทะเบียนรถปู3431เนาะน้ำไหลลงก็เรียกว่ามันสิหนึ่งมันสิลงเป็นศูนย์
ห้า 5431
ครับ
ครับ
มันลดมันก็สิลดตัว
ครับผม
เป็น 30
เป็น 30
มันก็ 30เท่านั้นล่ะ
ครับผม
โอ้เต็มเต็มเลยนะปู่เนาะ
เต็มเต็มเลย
ครับ
เพราะน้ำมันไหลลงเนาะปูเนาะ
ปู่ฝันบ่
อืม
อืม
ค่ะงวดที่แล้ว
บ่แม่น
อืม
ญาติโยม
ญาติโยมทางหนองหาน
ญาติโยม
ครับ
เขาฝัน
ครับ
อืม
ก็ไปมื้อเช้าก็
อืม
บ่เห็น
ครับ
ฝันแม่นตัวนี้
ครับ
อืม
ปู่มาถวายเสานี่บ่หรือคนละคนปู่
ฝันบาง อะ
ปู่มาถวายเสานี่บ่ฝันหรือว่า
บ่ผู้
อีกคนหนึ่ง
อยู่หนองหานพวกกันใส่บาตรนั่นล่ะ
อ๋
อ๋อ
ใส่บาตร
ไม่ออกคนมาถาใส่บาตร
อ
ใส่บาตร10 ปี9 ปี10 ปีนั่นล่ะ
ครับอืม
ย่างประจำก็เลยเขาก็เลยว่า
อืม
อืม
ฝันว่าปู่ขับรถมาน้ำเต็มรถอยู่ว่าซั่น
อืมครับ
เออ
อืม
เอ้าปู่ทะเบียนรถปู่หยังว่าซั่นว่าก็ปู่จำได้อยู่5431ว่าซั่น
ครับอืม
มันจะบ่เป็น31กับ30เท่านั้นตัวมันเลขมันรถเนาะ
ครับผมอืม
ปู่ก็บอกเพิ่นไว้จั่งซี้
บอกว่าจังซี่ล่ะ
ครับอืม ก็เลยเข้าเต็มๆเนาะปู
ก็เลยมาเต็มเต็มเลย
อืม ครับบัดนี้เขาก็เลขเสาพร้อมบ่ปูบัดนี้
เออ
เออเลขตีนเสาอ่ะ 350
เลขเสาตัวใดค่ะ
350
อืม
350
เออ
เออแต่ที่ไปดูเสาเนาะเออ
เออนะ <laughs> เออ
เสาจักต้นค่ะปู่
เสา8ต้น
อืม
8 ต้น
อืม
เพิ่นมาถวายยังหยังค่ะตอนนี้
โอ้ยมันก็ยังหลายแนวอยู่นั่นล่ะ
อืม
ยังเหล็กบ่ค่ะ
ยังเหล็กรัดคอยังเหล็กยัง
อืมครับ เห็นว่าเครื่องยังหมดเนาะปู่
เครื่องเทิงยังหมด
ครับผม
งบหลายปานใดล่ะปู่กะว่า
แล้วก็ ข้างล่าง
อืม
ก็ต้องให้ช่างเขามาตีล่ะว่ามันใส่กับ
อืม
จักแผ่น
ครับ
ใช่อัน
อืม
อืม
ไอ้ หลังคามุงจักแผ่นใช่เหล็กจักโตแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับครับผม
ต้องให้เขามาคำนวณล่ะ
อืม
ครับผมอืม
เพราะว่าก็สิต้องจ้างเขายกขึ้นเด้นี่
แม่นล่ะครับผม
อืม
อยากจ้างเขายกต้นละนี่
อืม
อ๋อ
จ้างให้ถือ
ครับ
คือต้นละ400
โอ้เขา
อืม
โอ
จ้างยกบ่ปู่ต้นละ 400 บ่ปู่
้ถูกอยู่เดะค่ะถูกอยู่เดะ
อืม
ทั้ง
ปู่
เขาจะเอาไหมล่ะ
บ้าน
ตกลงแล้วเด้ว่าจ้างต้นละ400เอาบ่
ครับปู่ โอ
อ๋อ
เออ
เขาเลยว่าเขากำลังเฮ็ดนาอยู่เขาว่าเอา
้
โอ้เขาเฮ็ดบุญ
อ๋อครับผม
สิซอยปู่เฮ็ดดอกว่าซั่น
พร้อมเนาะ
ครับ
แสดงว่าเขาช่วยทำบุญสร้าง
แม่นๆเพิ่นสิ
ปกตินี่พันกว่าพู้นเดะปู่ต้นหนึ่ง
หวยพูดแล้ว
ครับผมอืม
ค่ะ
อันนี้
ต้นหนึ่งพันกว่าแต่ว่ายังเหล็กเนาะปู่เนาะ
อืม
ยังเหล็กยังกับยังสังกะสีนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะโอ๊ย
เครื่องยังหมดเนาะปู่
ให้เฮ็ดได้สร้างแหน่
หักหมดแล้วครับ
เออ
เด้อปู่
หักแล้วนี่มันสิพังลงมาแล้วนี่
<laughs> ไม้ยูคาหักหมดแล้ว
ครับอืม
หอฉันนะปู่เนาะ
ค่ะเพราะ
ว่าสิคิดว่าสิให้แล้วในภายในพรรษานี่ล่ะ
อ๋อครับผม
ครับ
เฮ็ดค่อยเฮ็ดไปคือว่าตอนนี้สิให้เขา
อืม
มายกก่อน
ครับ
กี่ต้นครับปู่
เขาว่า8ต้นเท่านั้นตัว
แปดต้นแปดสี่32
8 อืม
3,200เฉพาะ
3,200
ค่ายก
เออ
อืม
เฉพาะ
ยกมุงใช่ไหมครับปู่
ไม่ยกซื่อๆยก
ยกซื่อๆบ่ปู่
ยก
ขึ้นซื่อๆนี่
ข้างบนอีกต่างหาก
ซื่อๆบ่ทันได้มุง
ข้างเทิงมุ้งนี่จำตรงมุ้งต่างหากเลย
โอ
อ๋อ้ครับผม
เอาเสามาตั้งนี่คือ
อืม
ต่างขึ้นเนี่ยขึ้นเสาซื่อเนี่ย
ยกต้นละ 400
อ๋อ
400
ต้นละ400
โอ้
ที่หม่องอื่นเขา เอาแพงกว่านี้เอาศาลาปูนั่นต้นละพันหมด
มันสิมา
โอ
เด้
สิ้มาแพงหว่างซื้อเหล็กนี่เนาะปู่สิหมดหลายเนาะ
อืม
มาเหล็กกับอันสังกะสีอย่างหนานี่ล่ะ
ครับผมอืม
บัดนี้ ปู่ไปซื้อเองบ่คะเหล็กอิหยังจั่งซี้
มันก็สั่งเข้ามาโลดล่ะ
โอ้มีเบอร์
อืม
มีเบอร์ร้านอยู่
มีเบอร์ร้านอยู่หนองหานหนองเหิน
อืม ครับ
อื
เพียงแต่หา
ม
FC สายบุญแม่นบ่ปู่
อ่า
ครับอืม
ค่ะ
อันนี้ก็ ไทยอุดรอันนี้
อืมครับผม
ค่ะเดี๋ยวอั่น
ไอ้ไทยอุดร ไทยอุดรพวกเฒ่าแก่น่ะเขามานะ
อืม ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
เขาเห็นปู่เว้าขึ้นซื่อๆปู่แค่ว่าปู่ปรารภว่าปู่อยาก
อืม
สร้างอันห้องศาลาน้อยนี่ใหม่
ครับ
พอให้แขกไปไทมาเขามาพักมาอยู่ได้
ครับเป็นสถานที่รับ
ครับ
สถานที่รับแขก
แขกอีกที่หนึ่งครับ
เทิงโรงฉันเนาะ
แล้วหนึ่งก็เป็นห้องครัวนำ
อืมครับ
ห้องฉันนำแต่ว่าแถวนี้ก็สิได้
ครับ
เฮ็ดมียัง กันหมากันหมาเข้ามากันหยังเข้ามา
ครับผม
ลม
อืมก็ต้องก่ออิฐขึ้นประมาณหนึ่งแล้วก็เฮ็ดลูกกรงไว้บ่ปู่
พัด พออีกมานึงแล้วก็ใช้ ไอ้
ตะข่ายบ่ปู่
ตะข่ายเหล็ก
อ๋อครับผมครับอืม
ใช้
เอาถวายปู่ก่อนไหมเราบ่ทันถวายเดะนี่
ประตูกันแล้ว
<laughs> เอา
ค่ะกำลังสอนเพิ่นอยู่
เอาเลยเอาเลย
ครับ อาผม
เอาระวังระวังด้วย
ว่าสิแล้ว
สา
โอ
โอ้ย
ธุสาโอ้
้โห
โอ้
ปู่ได้ยินว่าปู่อะไรนะครับอะไรถ้ำผีถ้ำผีนี่คืออะไรครับปู่ครับ
ถ้ำตะเปิดถ้ำ
อ๋อ
ผีหลอก
ถ้ำผีหลอก
ทางบ้าน ทางแถวนั้นเขาเรียกถ้ำผีหลอก
เขาให้เลขดีเหรอครับปู่
อืม
แม่น
โอ้
แค่พระแค่ไปถ้ำนั้นแล้วก็ไปจุดธูป
อ่า
ขึ้น แล้วก็ขอ
ครับ
อืม
แค่นั้นก็กลับมานอน อยู่ศาลาหรือนอนอยู่ตรงไหน
ครับ
ก็มาเข้าฝัน
เข้าฝันแบบไหน
อ๋อโอ้สิ
ฝันว่าจั่งใดล่ะปู่
ครับปู่ ฝันได้ไงครับปู่
ฝันบอกเลขฮะ
โอ้
อืม
อื้อเพิ่นบอกตัวใดปู่
เขียนบางทีเขียนเลขใส่ฝ่ามือนี่ยกขึ้นเนี่ย
อ๋อครับผม
ตู้พรมนะ
ตัวไหนครับปู่
วันนั้นก็เข้า3ตัวแล้วแต่แกะมันกลับทีนี้ 0 403หรือ
อืม
อื้อตัวเก่า
430นี่นะ
โอ้ตัวเก่าเลยนะปู่
อืม
เก่าปู่
เนาะนั่นน่ะ
อ๋อครับผม
ตัวนี้
430
เออ
เออ
โอ้
แกว่า
ครับ
แกซื้อแต่ทุมัน ซื้อไอ้
อืม
งวดนี้ปู่มักตัวใดค่ะ
โอ้งวดนี้ยังบ่มัก <laughs> ยัง
ยังไม่ได้ฝันใช่ไหมครับปู่
อืม
อืม
โอ
แต่ว่า
ตัวเก่าปู่
้
รอ
คือเก่าเนาะ430นี่เนาะ
430
อืมแม่นอยู่เดะ430 431เนาะ
อันนี้มันเป็นเลขรถแต่431เนี่ย
ครับผมอืม
ครับ
อืม
ว่า
431เนาะปู่นำไว้ก่อนเนาะ
โอ้แต่มันน่าอัศจรรย์ตรงที่ว่ามาเขียนใส่มือแล้วยกให้ปู่ดูนี่นะครับเนาะ
อืมนี่แหละตรงที่ว่า
ครับ
ยกให้ญาติโยมอย่างงี้พวกญาติโยมไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
อัน ครับ อืม
ไอ้เมียตาแหวงนะก็
ครับ
อืม
บอกว่าชอบเลขถ้าชอบเลขขึ้นไปถ้ำนี้เลยว่างั้น
อ๋อ
ทำผีเนี่ยแหละครับปู่
ถ้ำผีนี่แหละ
โอ้
แล้วก็ไปจุดธูป3ดอกแล้วขอเลยว่างั้น
อ๋อครับผมอันเพิ่นชื่อตาเปอะบ่ปู่
บ่ฮู้คือกันว่าชื่อหยังแต่ว่าเป็นพระ
อ๋อหลวงตาเปอะ
อืม
ธุดงค์
ครับเพิ่น
ครับ
พระธุดงค์ทำตะเปอะ
ครับอืม
อืมเพิ่นเอิ้นถ้ำตะโกะ
แล้วทีนี้เขาจะตามมาเข้าฝันเหรอครับปู่
จะเข้าฝันหน่อยไม่
อืม
ญาติโยมคนไหนมีมันมีคนหนึ่ง ไปนำประจำคือตอนเครื่องแบบมันจะไป
โอ้ๆครับผม
มันไปแ
อืม
อืม
ต่งชุดขาวแต่งอะไรแล้วก็ไปขอเลข
อ๋อ อืม
อืม
อยู่หน้าถ้ำเนาะนั่งอยู่หน้าถ้ำ
ครับอืม
แกได้เรื่อยแกว่า
โอ้เพิ่นสิไปนั่งขออยู่หน้าถ้ำเลย
แกได้เรื่อย
ครับผม
430โอ
อืม 430 431อืม
้ ตัวเก่าเลยนะครับเนาะ
ตัวเก่าเลยอืมครับผมอืม
แกก็ชวนอยู่ทุกวันนะ ไปแล้ว
โอ้
ชวนปู่ไปนี่นะครับ
ก็โอ้ยกูว่าแก่แล้วงั้น
โอ้ ครับผม
ขับรถไม่ไหวแล้ว
อืม
เป็นแนวทางนะครับผมของหลวงปู่บังบดนะครับ FC ถือว่าโชคดีนะฮะปู่ก็ได้เล่าที่ว่าไปทำผีอะไรมาให้ฟังด้วยนะครับ FC เอาลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบแนวทางของหลวงปู่นะครับผมหลวงปู่ก็ตั้งใจว่าจะสร้างศาลาหรือว่าสร้างหอฉันนี้ให้เสร็จนะครับ FC ครับผม ครับยังไงก็อนุโมทนากับสาธุบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมบุญครั้งนี้นะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ